หากคุณมีฝันจงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เรียนรู้สร้างสรรค์ด้วยพลังและความคิด เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ เป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับสำหรับคนที่ทำงานอิสระบางครั้งการนั่งทำงานคนเดียวในที่เดิมๆติดต่อกันนานๆก็อาจทำให้ความคิดถูกปิดกั้นได้แต่ถ้าหากมีพื้นที่รูปแบบใหม่ที่ตอบโจทย์การทำงานได้อย่างลงตัวและยังสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้คนที่หลากหลายมากขึ้นได้ด้วยก็นับเป็นทางเลือกใหม่ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ
บ้านผมเนี่ยประสบปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ได้เริ่มธุรกิจใหม่นะครับในบ้านเช่า แล้วก็ประสบปัญหาเบื่อและเหงา ก็เลยได้มีโอกาสออกไปร้านกาแฟ ร้านกาแฟเนี่ยไม่ได้ถูกดีไซน์มาเพื่อตอบโจทย์ในการทำงาน ก็เลยอยากที่จะนำคอนเซปต์ co-working space อย่างที่ดังในเมืองนอกเนี่ยมาในเมืองไทยเป็นเจ้าแรกครับ
ธุรกิจให้เช่าพื้นที่นั่งทำงานชั่วคราวหรือธุรกิจประเภท co-working space ถือเป็นธุรกิจแนวใหม่ที่สามารถตอบโจทย์คนทำงานรุ่นใหม่ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดและความรู้กับเพื่อนใหม่ๆรวมถึงการสร้างสายสัมพันธ์ที่จะช่วยทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จมากขึ้นได้อีกด้วยครับคุณอมฤตครับหลายคนคงสงสัยนะครับว่าการมานั่งทำงานที่นี่กับทำงานอยู่ที่บ้านมันต่างกันอย่างไรและที่นี่มีบริการอะไรที่แตกต่างบ้างครับ
ครับ Co-working Space เนี่ยมีบริการที่แตกต่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับโปรเจคเตอร์ห้องประชุม แล้วก็อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยนำมาอยู่ในที่แห่งนี้เนี่ยเพื่อที่จะเอื้อให้ผู้ประกอบการเริ่มต้นใหม่ สามารถที่จะทำงานแล้วไม่จำเป็นที่ต้องคำนึงถึงการเข้ามาดูแลจัดการ แล้วอยู่รวมกันเป็นหลายๆสิบหลายๆร้อยคน โอกาสตรงนี้แหละที่จะทำให้ธุรกิจสามารถดำเนินการไปได้ดีมากกว่าการอยู่คนเดียวเหงาๆที่บ้าน
และคนที่ใช้บริการที่นี่ส่วนใหญ่เป็นใครบ้างครับ
เป็นผู้ประกอบการอิสระ ผู้ประกอบการเริ่มต้นใหม่ในสาย IT Creative แล้วก็ดีไซเนอร์ทางเราเนี่ยตั้งเป้าว่าจะขยายธุรกิจของเราเป็น
ครับ
5 สถานที่ใน 4 เมืองภายในปี 2013 และเป็น 10 สถานที่ภายในปี 2014 ครับ
ธุรกิจประเภทให้เช่าพื้นที่นั่งทำงานชั่วคราวหรือ co-working space ถือเป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในต่างประเทศ ปัจจุบันมีมากกว่า 3,000 แห่งทั่วโลก เนื่องจากแนวโน้มการทำอาชีพอิสระผ่านระบบออนไลน์หรือระบบดิจิทัลมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ โอกาสที่ธุรกิจประเภทนี้จะเติบโตจึงมีมากขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ
การทำธุรกิจให้ดีนั้นต้องทำตามความต้องการของลูกค้า แต่ถ้าทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้น ต้องทำให้เหนือความต้องการของลูกค้าครับ
การทำธุรกิจโดยมองหาแรงบันดาลใจที่แตกต่างก็จะเกิดเป็นธุรกิจใหม่ๆที่มีคู่แข่งน้อยโอกาสที่คุณจะเป็นแถวหน้าก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับพื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอเราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปถ้าคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้ก็คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิดและ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิดวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
เพื่อนคู่คิด